ໂດຍ.
ແມ່ບຸນຊື້ເຂົ້າໜຽວ 5 ໂລເດີ. ອ່ະ ເອົາໄວ້.
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ໂດຍ 5 ໂລ ແລ້ວກໍຂະໜົມເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາໄວ້ກິນ. ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີທາງນ້ອງໃດ. ຜົວເຈົ້າບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ຄືໄດ້ຜົວຫຼໍ່ແທ້ນີ້ ຮະ? ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບອອກມາກະພົບພໍ້ກັບບ່າວບຸນສາລະວັນຄືເກົ່າຄືເດີມ ຢູ່ປ່າກ້ວຍເດີມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ປ່າກ້ວຍນີ້ເປັນໄປໃສໄປບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນອກຈາກໝູ່ບ້ານສະແລວ ຫຼືວ່າໝູ່ບ້ານນ້ອງໃດ ນ້ອງຮອນດ້າເນາະ ແລ້ວກະທາງແມ່ຮ້າງລູກໜຶ່ງ ແລ້ວກະແມ່ລູກຫ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກະພາທາງບ່າວຊຽງເນາະ ມາຢ້ຽມມາຢາມ ແລ້ວກະມາຊ່ວຍເຫຼືອເປັນເບື້ອງຕົ້ນເນາະ ໃຫ້ກັບຄອບຄົວຜູ້ທຸກຍາກປາກໝອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກ່ອນອື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ່ອນຊິເຂົ້າຮັບຊົມຄລິບນີ້ ທາງບ່າວບຸນສາລະວັນ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ພົບເຈີກັນຕອນແລງໆ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກເດີນທາງອອກມາແຕ່ພຸ້ນບ້ານຈຸດສຸມລະໂກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຊ້ເວລາດົນນານເຕີບ ປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງກວ່າໆເນາະ ໄລຍະການເດີນທາງ ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາ ທາງກໍຍັງຍາກແດ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍຊິເຂົ້າມາຫານ້ອງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນ້ອງໃດເປັນຈັ່ງໃດແດ່ເດ້ ຫຼັງຈາກມາຢ້ຽມມາຢາມຕອນນັ້ນເນາະ ດິນດອນຕອນຫຍ້າເປັນຈັ່ງໃດແດ່ ເຮັດຮົ້ວເຮັດແຄແລ້ວເບິດແລ້ວບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຮັບໄປຊົມນຳກັນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍພິເສດແດ່ ຄືມີພໍ່ຢູ່ນຳບໍ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນພໍ່ ຫຼືວ່າຜົວເພິ່ນຈັກເທື່ອເນາະ. ໄປຫາເພິ່ນກ່ອນຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີທາງນ້ອງໃດ. ຜົວເຈົ້າບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ຄືໄດ້ຜົວຫຼໍ່ແທ້ນີ້ ຮະ? ບໍ່ <laughs> ບໍ່ໄດ້ໄປວຽກບໍ່ມື້ນີ້ບ່າວ? ບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນເນາະ ທາງບ່າວຊື່ບ່າວບຸນ ຊື່ບ່າວບຸນສາລະວັນເດີ. ໂດຍ. ບ່າວຊື່ວ່າແນວໃດ?
ແກ້ວຕາ.
ຮະ?
ແກ້ວຕາ.
ບ່າວແກ້ວຕາ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ມືຊື່ຜູ້ຍິງສະບາຍ. <laughs> <laughs> แก้วตาขาหลอก <laughs> แฟนน้องใดหรือว่าผัวน้องของน้องใดเนาะ
โดย
มื้อนี้บ่ได้ไปเวียกไปงานเนาะ
โดยเราไม่ได้รับจ้างเราไม่ได้จ้าง
เพิ่นบ่ได้จ้างบ่
โดย
ขอหนีบไม้แหน่ พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้จ้างเลยบ่ได้ไปมื้อนี้เนาะ
โดย
เป็นจั่งใดบ่าวบิลลี่เพิ่นบ่ได้เข้ามาหาบ่
เราไม่ได้
เมื่อวานนี่เราเข้าอยู่เมื่อวาน
โอ้มารอบนี้เนาะมีทาง ลักดงลักแดนบัดนี้เนาะ คักแน่บ่าวบิลลี่เฮ็ดบัดนี้พี่น้องเอ้ย กำลังฟังแล้วระมาดได้นี่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งทางบนเองกะเนาะ
โดย
จี้จำกันได้อยู่บ่
จือจำ
ได้อยู่บ่
<laughs> ได้
<laughs> คิดว่าลืมกันละสะดอกเนาะ ฟังแต่นี่ฮอดนี่บ่ดินเจ้าบ่
โดย
แล้วก็ฮอดพุ่นโอ้หอมหัวคักแน่แล้วเนาะ
โดย
พามารอบเบิ่งเบิ่งหา โอ้ พิเศษแน่มื้อนี้ผัวอยู่นำเนาะ
โดย
<laughs> บ่าวแก้วตาพี่น้องเอ้ย ฮอดพี่บ่
โดยฮอดพี
เป็นสามเหลี่ยมบ่เฮือนดินเจ้านี่
โดย
โอ้เป็นสามเหลี่ยม
ฮอดนี่แต่เราไม่ได้ปักหลักยันเราหายเราทางเราไป
ทางคนย่างเนาะ
โดย เบิ่งเฮือนก็อยากลมแล้ว
เพื่อนก็จะล่มแล้ว
โดย ไม้ขาดหมด
ไม่ขาดไม่หักแล้ว
โดย
ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้เฮ็ดอ้อมหัวไว้บ่ตะกี้คือเฮ็ดไม้สังไพ่ไม้หยัง
สันไผ
ไม้ตะกี้คือเอาไม้ขันเฮ็ดไม้บ่บัด
อ้ายบัลลีให้เฮ็ดแนวนี้เฮาก็เฮ็ดแนวนี้
อ๋อโดย พอมีตะข่ายตะข่างไป ดีแล้วเนาะมันเป็น ไม้นิ้วไม้หยังมาพอได้ป้องกันพวก แบะพวกหยังเนาะ
โดย
ปลูกหยังในสวนน่ะ
บ่ได้ปลูกหยังแล้วว่าซื้อผักแต่บ่เห็นแล้วเอามาเนี่ย
อ๋อสงสัยเรากำลังไปซื้อเราสิมาให้อยู่นั่นแหละเนาะ ซื้อผักมาปลูกเนาะ
โดย
เป็นไงอยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ
โดย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
บ่มีอาหาร
บ่มีอาหาร
โดย
อันนี้ก็มะกล้วยเจ้าก็มะกล้วยเจ้าบ่
กล้วยเขา
มื้อนี้ผัวอยู่นำมื้อนี้เนาะ
โดย
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตมาเยี่ยมมายามแม่นแหละแล้วก็มีข้าวสารมาให้ เนาะ
โดย
ข้าวสารจะเบิดแล้วบ่
หมดแล้วเขาอ้ายบำลีให้เงิน600,000นั้นเฮาซื้อแต่ดนแล้ว แต่เฮาบ่ได้ให้แม่เฒ่าเฮาอยู่บ้านกะหานและเฮาก็ บ่ได้ยะแล้วยัง กันให้แม่เฒ่าเฮาก็หมดไว แม่อยู่บ้านกะหานก็บ่มีข้าวกิน
อาหารก็บ่มีข้าวกินเนาะ
โดยลูกก็เป็นไข้ตกแต่เฮือน อ้ายบามลีเมื่อมื้อนี้เราตกแต่เฮือนเลยลูกเฮา
ฮะ ลูกตกเฮือน
โดย
อ๋อ
เราลงใส่อยู่ลุม
ใช้ตกบ่ได้พาไปเบิ่งเบิ่งหะ คือว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดให้ลูกตกเฮือนตกซาน
นี่เราหยิบนี่ตกอยู่พุ่นเลยเอาพาดใส่แป้นนี่
เลือดออกเลย
ออกปากเราเลือดออก จนเราเป็นไข้เลย
อ๋อ ตกใช่น่ะเหยียบนี่นี่
โดย
โอ้นี่นี่
โดย
อ๋อ มันผากมันรูออกแล้วเนาะ
โดย
ไป ทำไมมันครับ บ่ได้ไป ซักวันซักยาบ่
เราบ่มีเงินเราเว้ายืมเงินแม่ย่าแต่แม่ย่าบ่ให้ ย้านเฮาบ่มีคืนเรา
ไปยืมเงินแม่ย่าก็บ่ให้
โดย
อ๋อคือบ่ให้
บ่ให้เฮาบ่มีหยัง เฮาบ่มีเงินจะคืนเขา อยู่เฮือนหยังก็บ่มีเราบ่ให้เราบ่เชื่อ
ใช้เงินแม่ย่าเจ้าน่ะ
เฮือนหลังใหญ่นั้น
อ๋อ ให้ลูกชายเราไปขอยืมก็บ่ได้บ่
บ่ได้เฮายืมสองคนพ่อเมียนี่เราบ่ให้
ลูกๆเจ้าตกมื้อใดก็ตกมื้อเช้านี่ เมื่อวานนี่
มื้อวานนี่มื้ออ้ายบามลีมานี่
<laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะ คือว่าเป็นอันนี้ เพราะว่าคิดว่าจะเป็นแต่น้อง Honda เนาะ ทางแม่ย่าแม่หยังก็ได้พี่น้องคือกันเบิด เจ้าทางนี้เนาะ เอายืมกะ หาหน่อไม้หน่อตอมาขายเอาเนาะ
โดย
ผัวเจ้าได้ไปหาอยู่บ่เคยไปหาอยู่บ่
เคย
เจ้านี่ได้ไปไสอยู่บ่เจ้าบ่ได้ไปไสเอาแต่ลูกแล้วเนาะ
เอาแต่ลูกเราบ่ได้จ้างเฮ็ดเวียก คันเราจ้างแล้วเราไป
เขาบ่ได้จ้างแล้วบ่ได้ไป
โดย
หัวแล้วก็อ้อมไปแต่เฮือนเนาะ สิอ้อมเรือนเฮือนก็บ่ได้ทางคนเที่ยวเนาะ
ทางเราไปละยานเราหาย
ย้านชาวบ้านให้
โดย
อ้อมเอาแต่นี่แหละสิหยังเนาะ เราก็บ่ได้ปลูกบ่ได้พังหยังเด้
ແລ້ວລູກເຮົາດີໃຈຈັບສຽມ ສຽມອ້າຍບຳລີໃຫ້ ຊື້ໃຫ້ ແລ້ວລະເອົາຂຶ້ນ ຢາກເອົາໄວ້ຢູ່ເຮືອນ ແຕ່ລົ້ມກ່ອນ.
ດີໃຈໄດ້ສຽມ.
ໂດຍ.
ຢາກເອົາຂຶ້ນໄປເຮືອນ ແລ້ວໂຕະເຮືອນກ່ອນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ແລ້ວກິນເຂົ້າກໍອອກໝົດ ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ແຊບເລີຍ.
<laughs> ໂອ້ຍ ນ້ອຍກໍຮ້ອງເພງເປັນບາດນີ້ເນາະ. <laughs> ເອົາ ຊັ້ນມື້ນີ້ວ່າບຸນຊື້ເຂົ້າສານມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊື້ເຂົ້າສານມາໃຫ້ກັບຂະໜົມມາຝາກນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ເປັນເງິນທາງພີ່ໃຈດີຈາກຝັ່ງໄທເນາະ ເພິ່ນກະມອບໝາຍມາບຸນເນາະ ຊື້ເຂົ້າສານ ຫຼືວ່າຂອງຝາກຂອງຕ້ອນຂຶ້ນໄປຢ້ຽມຢາມທາງເຊໂປນເນາະ. ແລ້ວມື້ນີ້ກະມາໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາໄວ້ກິນເດີ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າສານກໍຍັງໜ້ອຍດຽວເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ບຸນຊື້ເຂົ້າໜຽວ 5 ໂລເດີ. ເອົາໄວ້.
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ໂດຍ 5 ໂລ ແລ້ວກໍຂະໜົມເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາໄວ້ກິນ. <laughs> ໄມ່ດີເດີ ຈັກໜ້ອຍຕົກລົດ ຕົກລົດອີກເດີ.
ຕີນລາວເຈັບ.
ຕີນເປັນຫຍັງນະ?
ເປັນຕຸ່ມ. ກິນຫຍັງບໍ່ໄດ້.
ມາ
ເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ກິນມື້ນີ້. ໄຂ້ຂຶ້ນ.
ເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ໄຂ້ຂຶ້ນ. ຢາບໍ່ມີກິນບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ມີແຕ່ຢາບາບລີ.
ຢາໃສ່ຕີນນັ້ນ.
ຢາທາ ຢາກິນບໍ່ມີ?
ບໍ່ມີ.
ກິນຂະໜົມໄປໄວ້ ໄຂ້ແຮງກິນຂະໜົມແຮງກະເຕັກຈັກ. ໄປຊື້ຢາຢື້ ຊື້ແຖວນີ້ກໍມີແລ້ວຫວາເນາະ?
ມີ. ແຕ່ເຮົາບໍ່ມີເງິນ.
ບໍ່ມີເງິນຊື້ຢາພີ່ນ້ອງເອີຍ. <sighs> ນີ້ກໍເມື່ອຍເນາະ ມີແຕ່ບຸນຊິເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ຊື້ຢານີ້ຊະເດີ.
ໂດຍ.
ເປັນເງິນຂອງບຸນເອງນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
100,000 ກີບເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາໄວ້
ຂອບໃຈ.
ຊື້ຢາເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາຊື້ຢາມາໃຫ້ລູກກິນນີ້ແຫຼະ ຢາເດັກນ້ອຍ ຢາດີໄຂ້ເດີ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນ กินยามคืนก็ไข้อยู่บ่ กลางคืนกะ
บ่ไข้ เราไม่ได้นอนเลยคืนนี้ เราไห้ตลอด
เบิ่งลูกกันได้ คือบ่กุ้มได้ ลูกตกเฮือนตกเฮือนซาน พ่อแม่อยู่ไสซะ
พ่อแม่เฮา
บ่ พ่อแม่ ลูกเจ้าตกเฮือนน่ะ ซุมเจ้าอยู่ไส?
เฮาอยู่นี่ เฮาเมือแต่อาบน้ำ ผัวเฮาเอาไว้ขึ้นอยู่เฮือนแล้ว จับเสียมอ้ายบำลีให้ แล้วเราอยากเอาไว้อยู่เฮือน แต่เราตกก่อน
เอาเสียมขึ้นไปเทิงเฮือนนี่
โดย
จักมื้อล่ะ ผัวบ่ได้ไปเวียก?
อยู่เฮือนสองสามมื้อนี่แหละ
ไผเป็นคนขุดฝังหลัก?
ผัวเฮา อ้ายบำลีให้ขุด แล้วเราก็ขุด
<laughs> โอ้ยเนาะ คือว่าดินลาวนี่เป็นสามเหลี่ยมเนาะ แม่นบ่ พี่น้องเอ้ย มาแบบซี้ ซี้ ซี้ คล้ายว่าเป็นคางหมูนะ ดินลาวนี่ เป็นรูปคางหมู ทางบ่าวบลีเพิ่นบ่ได้มีข่าวดีแจ้งเฮ็ดเฮือนซานบ่?
แต่ก่อนตะกี้นี่ลาวเว้ามีผู้ใหญ่ใจบุญอยากซื้อให้สุกซี่ แต่จักแนวใดลาวบ่ซื้อ บำลีเว้า อยากให้ผู้ใหญ่ช่วยเสริมเติม อยากเฮ็ดให้เฮาเฮือน ลาวเก็บเอาไว้เงินแต่ผู้ใหญ่ใจบุญให้ ลาวบ่กล้าซื้อ อยากย้าย ลาวว่าอยากซื้อให้เฮาผ้าห่ม แต่ย้านผู้ใหญ่หาย แล้วลาวบ่กล้าซื้อ
<laughs> เอา เดี๋ยวเพิ่นสิซื้อให้ดอกเนาะ ถ้าได้ฮอดเวลาเพิ่นเด้อ
โดย
เพิ่น
เบิ่งผ้าห่มก็บ่มี ผ้าห่มเก่าแล้ว
ห่มผ้าแพรก็บ่มี
โดย สานปุเฮือนก็บ่มี หมอนแต่อ้ายบำลีให้ก็หมดขาดแล้ว
ขาดบ่ได้
โดย
หาอดเอา หาคอยหาหน่อไม้หน่อตอกขายเอาก่อนช่วงนี้เด้อ
โดย
เก็บออมเอา ประหยัดเอาหั้นแหละเนาะ
โดย
ลูกเจ้ากินนมเจ้าอยู่แม่นบ่?
กินนม
พี่น้อง
คันลาวเห็นเงินนี่ ลาวอยากกินขนมอีก
มาแต่ละเทื่อคือเห็นแต่ใส่ชุดเก่า
บ่มีเสื้อ
บ่มีเสื้อ
โดย ส่งก็บ่มี นี่ส่งอ้ายบำลีซื้อให้
<laughs> ส่งเสื้อนี่ได้
โดย
ชุดเดียวเลย
โดย
นอนก็ชุดนี่
นอนก็ชุดนี้ ไปอยู่ป่าก็ชุดนี้
โอ้ โอ้ยคือว่าเนี่ยพี่น้องบ่มีอีหลีรอเลยเนาะนี่ พี่น้องเฮือนเราก็ มีแต่เฮือนซื่อๆ
โดย
บ่มีหยังเลย
โดย
เสื้อผ้าหน้าแพร
มีโกมีแต่อายให้นั่น ดุเฮาเก็บเอาไว้กินแต่มีนั่นเรามัก <laughs> แล้วเห็นหมูกินมีอยากกินมี
อืม อืม
แล้วเฮาก็เอาไว้ให้เรากิน มีแต่อายให้นั้น
อืม เนาะ น้องใดเพิ่นน้องฮอนด้าเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือนเนาะ
โดย
ยังได้เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าเฮือนมันหักบ่ เฮือนเราล่มบ่ตอนนี้
เฮือนเราล้มลำไย พาดเอาลำไยล้มก็ใส่เฮือนเราเลย
อ๋อกกแม่ล่มแล้วก็ถือเฮือนเลย
โดย
เออ
คัน เฮือนเราบ่ได้ล้มผุกันบำลีให้ม้าง
อืม อันนี้ล่มก่อนกกไม้ล่มกกไม้ม้างให้ก่อน
โดย โดย
<laughs> เนาะ เอามีแต่นั่นแหละเนาะหุ่นมามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกซื้อข้าวมาฝากก่อน5 โล เนาะก็เป็นเงินทางพี่ใจดีจากฝั่งไทยเพิ่นพู้นแหละ
โดย โดย
เนาะก็ เพิ่นว่าจะ ให้ครอบครัวได้ก็ให้โลดว่าเนาะหุ่นก็คิดเห็นครอบครัวเจ้านี่แหละ เนาะ
โดย
ที่ยังบ่มี ยังขาดๆเขินๆพี่น้องเอ้ยได้ซะ เบิ่งเฮือนซานเรานี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็คิดเห็นเอามาให้ก่อน5 โลเนาะกับเงิน100,000 กีบเด้อไว้
โดย
ซื้อยาให้ลูกเด้อ
โดย
เอามีแต่ฝากให้ทางน้อง Honda ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยแหน่ไหมขอบใจ
ขอบใจ
โดยขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
โดย
มื้อแลงก็บ่มีแนวกิน
บ่มีแนวกิน
กินข้าวกับหยังซะบาด
บ่ได้กินข้าวเลยแต่เช้าบ่ได้กินบ่มีอาหาร
กินแต่ข้าวละ
โดย
ข้าวบายเกลือ
โดย
<laughs> อ้ายพี่น้องเอ้ย
แป้งนัวอายบำลีให้ก็หมดแล้ว
อืม เนาะ เอามีแต่จั่งใดก็นี่แหละเงิน100,000ถ้ามันเหลือซื้อยาก็ ซื้อ แนวอยู่แนวกินเนาะมาไว้กินสู่ลูกสู่เต้ากินเด้อ
โดย โดย
บ่บุญก็บ่มีหยังมาให้หลายดอกมื้อนี้มีแต่ ข้าว5 โลกับเงิน100,000กีบเด้อ
โดย
จั่งใดก็สู้ๆต่อไปเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใดซะ นี่แหละสภาพเรือนซานเราก็ได้ มุงแอ้มผ้า ผ้ากระจาดเนาะหมุนเบิดแหละ แต่ว่าก็ยังดีเพิ่นยังอยู่ในใจกลางหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังมีหลายผู้หลายคนก็ ได้เห็นเนาะ
โดย
มีหยังก็ช่วยเหลือกันเนาะ
โดย
<laughs> เพื่อนแม่ยายเจ้าอยู่พุ่นบ่
นี่เฮือนนี่
นี่นี่
โดย
นี่
โดย
เอาจะได้ก็สู้เพิ่นบ่ให้ยืมก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
คอยหาเอาเด้อเจ้าก็เด้อ
โดย
จะมีแต่บ่วุ้นสิไปทางอื่นก่อนเนาะ
โดย
คลิปนี้มาเยี่ยมมายามเอาของมาฝากเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
โอ้ ป้อน หาซื้อยาให้ลูกกินเด้อ เพราะว่าเฮาเอาเงินให้แล้ว 100,000 กีบเนาะ
โดย
หาซื้อยาให้ลูกให้เต้ากินเนาะ ไกลบ่ไปนี่ มอง
ไกลอยู่
ย่างไปบ่หรือขี่รถ
ยืมรถเขาก่อน เขาบ่ให้ก็ย่าง
ยืมรถเขา เขาบ่ให้ก็ย่าง
โดย
เอา โอเคเด้อ เฮาเมือก่อนเด้อ อยู่ดีมีแฮง สบายดีเนาะ ไปซะ โอเค พี่น้องครับ เบิ่งสิได้ไปครอบครัวอื่นก่อนเนาะ ไปหาทางแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะ เอาข้าวสารอาหารแห้งไปให้ก่อน แล้วก็สิไปเยี่ยมไปยามทางน้องฮอนด้า พี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าแม่ลูกห้า พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาอีกหมู่บ้านซะแล้ว พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเยี่ยมมายาม อัปเดตเนาะ ทางน้องฮอนด้า หรือว่าน้องใด เห็นแล้วก็เมื่อยใจพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่พูนก็จนเว้าบ่ออกพู้นแหละ มันก็สิเห็นแล้วมันก็หดหู่ใจเนาะ คนอยากปากมองพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้บุญก็ขอลาก่อนพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้า ขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะ พบกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาก่อนพี่น้อง สบายดีเด้อ